โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ก็มารีวิวดาบิกันนะครับ ก็เพิ่งเปิดได้แบบสดๆร้อนๆกันเลยนะ โอเค ผมก็ได้ทำการไปแปล skill มาคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับเจ้าดาบินะ โอเค ดาบิเบิร์ดก็ เรามาเริ่มกันที่ skill อ่า skill หนึ่งก่อนนะ ก็เป็นการอ่าสร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ใส่ศัตรูทุกตัว แล้วก็มีโอกาสนะครับโอกาสสูงในการที่จะติดไฟนรกนะ มันเขียนว่าไฟนรก แล้วก็มีโอกาสปานกลางนะครับที่จะเผาศัตรูนะครับ เป็นเวลาสาม turn นะ โอกาสเผานรกก็เหมือนกันนะ ไอติดไฟนรกอ่ะมันก็น่าจะสาม turn เหมือนกันนะ แล้วก็ ทำให้มีโอกาสที่จะเผาตัวเองด้วยนะ เป็นเวลาสาม turn ก็ <laughs> เผาตัวคนอื่นด้วย แล้วก็เผาตัวเองด้วย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ก็ตามอ่า <laughs> ก็ตามใน ในการ์ตูนนะก็ตามนะตามในอนิเมะ โอเค skill ที่สองก็เป็นการสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ แล้วก็ลดพลังโจมตีนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะ แล้วก็มีโอกาสปานกลางที่จะติด การเผานะ เป็นเวลาสาม turn แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ตัวเองอ่ะติดเผาไหม้เหมือนกันนะ เป็นเวลาสาม turn นะครับ ก็ มีแต่เผาตัวเองทั้งนั้น โอเคอ่า auto skill นะ auto skill เป็นการเพิ่มอ่า critical นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่าเพิ่มเกรด plus ultra เมื่อเริ่ม turn นะ ก็เริ่ม turn มาก็ได้ cri แล้วก็เกรด plus ultra ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill auto อีกหนึ่ง skill อ่าจะเพิ่ม ค่าอ่า skill impact นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครติดอ่าเผาเผาไหม้นะ ก็เวลาอ่าเขาติดเขาติดเผาก็เพิ่มอ่า impact skill ขึ้นไปนะ แล้วก็อ่าเป็นการอันนี้มีการซับ skill ซับตัวเองอ่ะเหมือนกับอ่าถ้าอ่าลดความเสียหายการเผาไหม้ลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการเผาไหม้อ่ะก็อารมณ์ประมาณนั้นนะ ก็ความเสียหายลดลงก็คิดว่ามี skill ซับตัวเองก็อ๋อก็เปาะใจเป็นระดับหนึ่งนะก็วางใจได้แล้วโอเค ulti เป็นการอ่าโจมตีศัตรูรายเดี่ยวนะแล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดเผาไหม้เป็นเวลาสาม turn แล้วก็ทำให้ตัวเองติดเผาไหม้ไปด้วยนะเป็นเวลาสาม turn เหมือนกันโอ้โห skill พี่แกมีแต่การทำร้ายตัวเองด้วยนะ <laughs> ทำร้ายทำร้ายตัวเองอ่า ทั้งสาม skill อะทั้ง ulti ทั้งสอง skill แล้วก็อ่า ประมาณนั้นนะโอเค ผมคิดว่าก็อาจจะไม่เล่นให้ดูนะก็เอาไว้มาแปล skill คร่าวๆกันแค่นี้นะสำหรับใครที่อ่ายังเปิดไม่ได้ก็มาดูก่อนนะว่าอ่าอยากเปิดไหมหรืออ่าข้ามไปตู้อื่นๆนะโอเค ผมคิดว่าก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ